ถ้ามีงบ 500 บาทจะไปเที่ยวไหนดี วันนี้เรามีภารกิจจัดทริปด้วยงบ 500 บาท จะไปไหนไปทำอะไร ตามไปดูกันเลย สถานที่ที่เราจะพาไปวันนี้จะต้องขึ้นเรือข้ามฟากไปค่ะ เรามารอขึ้นเรือที่ท่าเรือด่วนเจ้าพระยา ไปลงที่ท่าเรือสี่พระยา เรือถุงส้มราคา 16 บาท ถึงแล้วค่ะทุกคน ตึก River City ที่มีการจัดแสดงงานนิทรรศการต่างๆ หมุนเวียนไปเรื่อยๆ เราเป็นคนติดๆ ก็เลยขอมาเดินเสพงานศิลป์กับผลงานนิทรรศการ To the Moon and Never Back สักหน่อย งานนี้ทางศิลปินต้องการสื่อถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่ไกลแสนไกลเหมือนกับระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์นั่นเอง ผลงานจากศิลปินทั้ง 9 ท่าน สวยงามน่าสนใจและยังถ่ายทอดอารมณ์ความรักในแต่ละมุมมองได้ดีมากๆด้วย เดินดูผลงานต่างๆ แล้วทำให้ได้กลับไปย้อนคิด ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แม้จะเป็นเวลาสั้นๆ แต่ก็รู้สึกดีมาก ใครยังไม่มาก็ห้ามพลาดเลยเพราะนิทรรศการนี้จะจัดแสดงจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนี้เท่านั้น
ดูนิทรรศการเสร็จแล้วรู้สึกหิวขึ้นมาหน่อยๆ แถว River City ยังมีร้านหมูกระทะบรรยากาศดีๆ ให้แวะทานกันได้ด้วย เรียกว่าอิ่มใจจากงานศิลป์แล้วยังอิ่มท้องแบบฟินๆอีกกับร้าน Everyday หมูกระทะ Riverside บรรยากาศที่นี่ดีมาก ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ถ้ามาช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า คือที่สุดมากๆ ท้องฟ้าสีสวย มีลมพัดเย็นสบายพร้อมกลิ่นหมูกระทะหอมๆยั่วน้ำลายที่สุด
น่าทานไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปทานก่อนนะทุกคน
ตัวน้ำซุปเข้มข้น หมูนุ่มมากๆ น้ำจิ้มเขามีให้เลือก 2 แบบ แนะนำน้ำจิ้มน้ำปลาร้าเลย เด็ดจนต้องขอยกนิ้วให้ อิ่มแล้วก็จ่ายเงินกัน พาเที่ยวแบบชิวๆวันนี้ 500 บาทเอาอยู่ แล้วทริปต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนดี รอติดตามกันเลยนะคะ